เปิดแผนการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกส.สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท จะมีการจ่ายเงินรอบที่ 2 รอบที่ 3 แล้วก็รอบที่ 4 ค่ะ วันที่ 10 กันยายน วันที่ 20 กันยายน แล้วก็วันที่ 30 กันยายน ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์เตรียมทะเบียนเกษตรกรของตัวเองให้เรียบร้อยกางกระเป๋ารอการโอนเงินนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศแจ้งข่าวดีจากทางธนาคารธกส.นะคะ ในการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ ตอนนี้นะคะธกส.ออกมาอัปเดตในส่วนของการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท นาปรังนาปีเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีการจ่ายเงินรอบที่ 1 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนรอบที่ 2 จะดำเนินการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวันที่ 10 กันยายน วันที่ 20 กันยายน แล้วก็วันที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตรวจสอบสถานะในการโอนเงินธกส.ค่ะ เตรียมที่จะโอนเงิน 2 โครงการ ทั้งข้าวนาปังและก็ข้าวนาปีในอัตราไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งเกษตรกรนะคะหลายคนค่ะตอนนี้นะคะสถานะขึ้นส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.แล้วและหลายพื้นที่ยังคงรอประชาคมอยู่ อย่างไรก็ต้องรอติดตามนะคะ แต่ถ้าการลงทะเบียนทั้ง 2 โครงการนี้ยังคงมีวงเงินเหลือ แล้วก็ธกส.เตรียมที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะมาดูค่ะในส่วนของการโอนเงินชาวนานะคะ ข้าวนาปีแล้วก็ข้าวนาปัง 2.4 ล้านครัวเรือนโดยแบ่งรอบแรกนะคะสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี และเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้นะคะยังมีเกษตรกรค่ะที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี เป้าหมายที่จะจ่ายเงินอยู่ที่ 4.63 ล้านบาทค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ อีกประมาณ 2.9 ล้านครัวเรือนนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะในส่วนของธกส.ยังแจ้งข่าวว่ายังคงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวคาดว่า 2.91 ล้านครัวเรือนค่ะ รอบที่จะมีการจ่ายเงินอีกรอบหนึ่งก็จะมีการโอนแบ่งเป็นรอบๆด้วยเช่นกัน คือในส่วนของธกส.เตรียมโอนเงินในวันที่ 10 กันยายน รอบที่ 3 20 กันยายน 2568 แล้วก็รอบที่ 4 30 กันยายน 2568 ค่ะ อย่าลืมส่งข้อมูลปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ประชาคมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ จะมีการโอนเงินภายในวันที่ 3 ถึงวันที่ 18 ของเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 จากนั้นก็จะโอนเดือนละ 1 ครั้งค่ะคุณผู้ชมในวันที่ 18 ของเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็จะโอนเดือนละครั้งภายในวันที่ 18 จนถึงเดือนกันยายน 2569 นั่นเองค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อย แล้วก็ตรวจสอบสถานะแอปพลิเคชัน Farmbook นะคะ แล้วก็สถานะความเป็นเกษตรกรติดตามสิทธิ์นะคะ เราก็จะขึ้นสถานะความเป็นเกษตรกรขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของทะเบียนเกษตรกรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็ในส่วนของแผนการจ่ายเงินธกส.จะมีการโอนนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งนาปรังนาปีนะคะ ใครที่ตกหล่นค่ะ ในส่วนของเกษตรกรนาปรังก็จะได้รับการโอนเงินในส่วนของการจ่ายเงินให้เราเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ ส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการนำส่งข้อมูลกับทางธนาคารธกส.นะคะ ก็จะมีการโอนเงินภายในวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 18 ของเดือน ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 จากนั้นหากใครที่ตกหล่นก็จะโอนภายในเดือนละ 1 ครั้งนะคะ ของวันที่ 18 จนถึงเดือนกันยายน 2569 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ